สวัสดีครับ episode ที่แล้วเรามาคุยกันว่าก้าวไกลนะกับเพื่อไทย
ครับ
จะสังฆกรรมกันได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ทิ้งท้ายคำถามแล้วก็ทฤษฎีเอาไว้ว่า ลุงป้อมนะหรือลุงต่างๆเนี่ยจะกลับมาเป็นนายกหรือว่าเป็นรัฐบาลได้อีกหรือเปล่าอันนั้นต้องถามพี่นอก
คือตอนนี้มีคนพูดกันเยอะมากนะว่า
ครับ
คือเพื่อไทยอาจจะจัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จเพราะว่าพอไม่มีลุงไม่มีก้าวไกลมันจะตั้งสิทธิ์ได้ยังไงสวมันก็ไปหายาก
ครับ ครับ ยังไงก็ต้องลุง
ฉะนั้นคนก็เลยมองข้ามไปที่ลุง
ครับ
นะโดยเฉพาะลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับ
ครับ
หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่มีแนวโน้มว่าตอนนี้คึกคักนะหมายความว่าสมาชิกเองก็ไม่อยากให้ลุงไปไหนอยากให้อยู่แล้วบอกว่าเป็นนายก
ครับ
ได้แน่นอนให้นิ่งเอาไว้ก่อน
ครับ คึกคักนี่คนนอกก็เข้าไปติดต่อคนใน
คือตอนนี้
ก็อยากด้วย
ผมว่าหลายสูตรนะ
ครับ
นักวิชาการก็ดีใครก็ดีประเมินกันเนี่ยนะว่า พลเอกประวิตรจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีลุงป้อมจะกลับมาแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยนะ
ครับ ครับ แต่เราเนี่ยคิดตรงกันข้ามเลยเราบอกว่าปิดประตูลุงป้อมเป็นนายกนะฮะ
ครับ ตอนนี้เงื่อนไขนะครับที่จะมาดูกันว่าลุงป้อมจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีได้หรือไม่เนี่ยนะ
ครับ
มันมีเงื่อนไขเดียว
ครับ
นะเงื่อนไขใหญ่นะเงื่อนไขเดียว
คือ
เพื่อไทยต้องยก โหวตให้ลุงป้อมเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับเงื่อนไขเดียวที่ป้อมจะได้เป็นคือเพื่อไทยต้องยกให้นะฮะ
เพราะว่าถ้าเพื่อไทยไม่ยกให้เนี่ยเสียงลุงป้อมจะไม่พอ
ครับ
นะคือเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยนะรวมกันแล้วเนี่ย290กว่าเสียง
ครับ
นะ292เสียงฉะนั้นเนี่ยพรรคอื่นจะมารวมกันไม่ได้ ถ้าสองพรรคนี้ไม่ไปโหวตให้
ครับ
ก้าวไกลไม่โหวตให้อยู่แล้ว
ยังต้องอาศัยบารมีลุงกับสว
ก็รัฐบาลเสียงข้างน้อยไง ก็ตั้งไม่ได้
ครับ
เพราะว่าเสียงข้างน้อยเนี่ยภูมิใจไทยนะหรือแม้แต่พรรคลุงเองก็ประกาศแล้วไม่ตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ครับ
ฉะนั้นโอกาสที่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยมันยาก
ครับ
นะแต่ว่าลุงเนี่ยลุงป้อมเนี่ยถามว่าถ้าเพื่อไทยจะยกให้เนี่ย
ครับ
ทำไมต้องยกให้ลุงป้อม
ครับมีคำถามเนี่ย
เนี่ยครับ
ถ้าเพื่อไทยจะยกให้นี่คือฉากทัศน์นะฮะ scenario ที่เราคิดกันนะฮะทำไมต้องยกให้ หนึ่ง ทำไมต้องยกให้คำถามตอบว่า ช่วยทักษิณได้หรือเปล่า
คือเหตุว่าเพื่อไทยเนี่ยจะยกให้ลุงป้อมเนี่ยลุงป้อมจะช่วยอะไร
ครับ
ทักษิณได้บ้าง
ครับ
นะทำไมถึงเป็นทักษิณอ่ะผมว่าทุกคนก็รู้นะว่าทักษิณเกี่ยวอะไรกับเพื่อไทยเราไม่ต้องไปพูดลงรายละเอียด
ครับ ไม่ต้องพูดเยอะนะรู้กันอยู่แล้วรู้กันในใจ
ถามว่าลุงป้อมเนี่ยถ้าเขายกให้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ
จะช่วยคุณทักษิณ กลับบ้านได้ไหม
ครับ
จะช่วยให้คุณทักษิณ ไม่ต้องติดคุกได้ไหม
ครับ
จะช่วยดูแลคุณทักษิณได้ไหม คุณทักษิณคาดหวังได้ไหม
ครับ
ซึ่งผมมองดูนะว่า มันยากจะช่วยยังไง
พูดง่ายๆก็คือว่า
ครับ
ลุงป้อมจะเป็นนายกได้ก็ต่อเมื่อเพื่อไทยรู้แล้วว่าลุงป้อมช่วยทักษิณได้
ก็ถ้ามันเป็นอย่างนั้นมันมีโอกาสไงแต่ว่ามีคนไปคุยกันก่อนหน้านี้ว่าเฮ้ย
อ่า ครับ ครับ
ถ้าลุงป้อมเป็นนายกลุงป้อมจะช่วยทักษิณได้นะ
ครับ
โอ้ยมีเดี๋ยวลุงป้อมจะไปช่วยออกพระราชกำหนด
ครับ
พระราชกำหนดเนี่ยคือออกโดยรัฐบาลเลยนะไม่ต้องเข้าสภาก่อนนะคือรัฐบาลประกาศใช้ตุ้มได้เลยแล้วค่อยไปเข้าสภา
ครับ ครับ ครับนี่ ครับ
เวลารัฐบาลเวลาสภาจะเปิดแต่ทุกคนมองว่าเฮ้ยไม่ใช่ การออกพระราชกำหนดเนี่ย
ครับ
มันต้องมีเหตุจำเป็นเร่งด่วนฉุกเฉินไปทำอย่างนี้นะลุงป้อมติดคุกนะ
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยคือพอมันไปอย่างนี้ไม่ได้เนี่ย ผมถามว่า ตัวคุณทักษิณเองก็ดีนะ จะไปใช้ลุงป้อมว่าไม่ใช่
ครับ
แล้วถ้าสมมุติว่า ยกให้ เพื่อไทยก็เจ๊งสิ
อืม
เลือกตั้งครั้งหน้าก็สูญพันธุ์ดิเพราะอะไรเพราะว่าขนาดว่าจะเอาพรรคลุงมาเนี่ย ยังไม่อยากจะเอามาเลยเพราะมีกระแสต้านมีแฟนคลับต้าน
อืม
มี บรรดา แกนนำของพรรคลูกสาวคุณนุ้งยิง ชินวัตร ก็พูดมานะว่าไม่ร่วมสองลุง
ครับ
คุณเศรษฐาก็บอกไม่ร่วมสองลุง คุณชลน่านหัวหน้าพรรคก็บอกไม่ร่วมสองลุง
อันนี้
ถ้าไปยกให้ปุ๊บขึ้นมาเนี่ย โอ้
ในพรรคเองก็มีปฏิกิริยาเหมือนว่ามีคนในอยากจะออกด้วยไหมเพราะว่ามีการจะเอาลุงมา
มีกระแส
มีใช่ไหมฮะ
คือถ้าสมมุติว่าเพื่อไทยเนี่ยซึ่งเป็นพรรค อันดับสองเนี่ยนะครับ
ครับ
ไปยกให้กับลุงป้อม
อ่า
พรรคอันดับสี่
ครับ
โอ้ผมว่าเพื่อไทยเนี่ย
เสียหายเลย
เสียหายยับเลย
อ่า
ถึงผมก็ไม่แน่ใจว่าใครวิเคราะห์ยังไงก็สุดแท้แต่นะแต่ว่า
ครับ
ผมคุยกับแกนนำเพื่อไทยหลายคนนะ
ครับ
บอกว่าเป็นไปไม่ได้ยกให้ได้ยังไง
ครับ
ลุงป้อมจะทำอะไรได้อะยกไปให้ลุงป้อมจะช่วย อะไรทำอะไรให้พรรคเพื่อไทยที่จะยืนอยู่ได้หรือยังไงมีแต่จะเจ๊งมากกว่า
ก็คือรู้อยู่แล้วว่าช่วยทักษิณไม่ได้แน่นอน
หนึ่งช่วยทักษิณไม่ได้สอง
อ่า
คนในพรรคแฟนคลับเองเสื้อแดงเองก็
ครับ
แตกออกไปอีกเสื้อแดงซึ่งมีอยู่น้อยแล้วตอนนี้นะ
ครับ
ก็อาจจะออกไปอีกมีคนด่าซ้ำอีกและเพื่อไทยจะเหลืออะไร
ครับ ฮะ อืม
ฉะนั้นผมมองว่าเพื่อไทยไม่ยกให้และถ้าไม่ยกให้
อืม
บิ๊กป้อมจะเป็นนายกได้อีกไหม
อืม
มันมีแต่มีรูนิดเดียวแต่มันก็ยาก
ยังมีโอกาสอยู่อีก
มีอยู่นิดนึง
ครับ
ก็คือเรื่องของการตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย
อันนี้คือสถานการณ์ต่อมานะฮะ โอกาสที่จะตั้งได้อีกโอกาสที่จะเป็นนายกได้อีกครั้งก็คือต้องเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยยังไงครับ
นิดนึงนิดนึง เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยคือหมายความว่า188เสียง
ครับ
ขั้วเดิมพรรคเดิมคุณอนุทินกลับไป
อืม ครับ
นะคุณอนุทินกลับไปซึ่งวันนี้คุณอนุทินเนี่ยประกาศมาอยู่กับเพื่อไทยแล้วนะ
อืม
แล้วก็ประกาศว่าเขาไม่ตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย
อืม
มันก็ทำให้ลุงป้อมยิ่งหมดโอกาสไปอีก
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ ลุงป้อมจะได้เป็นนายกมันแทบไม่มีอ่ะ
แทบไม่มีเลย
แทบไม่มีเลยแล้วถ้ามีเนี่ยคือมีแต่เสียงสวอ่ะแต่ว่าฝั่งสสเนี่ยมันยากไง
อ่า ยังไงถ้าเป็นรัฐบาลต้องโดนโหวตสวนแน่นอนทุกอย่างทุกสิ่งทุกอัน
ก็ พอภูมิใจไทยประกาศอย่างนี้นะ
อ่า
มันก็ตั้งไม่ได้แล้ว
อย่าไปคิดถึงขนาดนั้นเลยก็เป็นว่าไม่ได้เป็นแน่นอน
คือผมค่อนข้างจะฟันธงนะอันนี้คือว่ายากอะ
ครับ อ่าแต่ถามหน่อยลุงยังอยากเป็นหรือเปล่า
ยากมาก โอ้ลุงนี้แน่นอน
อ่า
คือวันนี้เนี่ยถามว่าลุงอยากเป็นไหมอยากเป็นสิใช่ไหมก็เขาอุตส่าห์ลงเลือกตั้งเป็นหัวหน้าพรรค
ครับ
ประกาศไปแล้วว่าจะลาออกแล้วก็แป๊บเดียวก็กลับมาอันนี้ก็เป็นเทคนิคการล้างไพ่นะแต่ว่า
ครับ อ่า
ตอนที่ผมฟังดูนะพอลุงประกาศปั๊บอย่างนี้นะคนเพื่อไทยเตรียมเฮเลยนะ
อืม
เพราะคิดว่าจะเอาพรรคลุงมาแต่ว่าไม่เอาลุงมาพอลุงไม่ได้เป็นหัวหน้าเดี๋ยวก็จะดึงพรรคนี้ไปร่วมกับเพื่อไทยไง
อืม อืม ครับก็อย่างที่เราคุยกันเมื่อ episode ที่แล้วก็คือว่ามีการวิเคราะห์กันนะแม้แต่ในการแถลงข่าวของเพื่อไทยก็มีบางคนในที่นั่งแถลงข่าวก็บอกว่า
ครับ ครับ ครับ
เฮ้ยไปเอาคนจากพรรคบางพรรคมาร่วมได้ไหมอะไรทำนองนี้นะ
ครับ
ก็อาจจะเป็นฉากทัศน์นี้นะ
คือวันนี้ มีคนพูดในลักษณะอย่างนี้หลายคน
ครับ
ผมก็ยังแปลกใจไม่ได้ว่าเขาใช้ตรรกะอะไร
เออ
นะคือคิดว่าพอบิ๊กป้อมเป็นแล้วเนี่ยมันมีความเด่นของบิ๊กป้อมอยู่
ครับ
คือหนึ่งบิ๊กป้อมเนี่ยก็อาจจะมีวาระอะไรต่างๆคือบิ๊กป้อมเนี่ยชูสูตรเรื่องการสลายขั้ว
อืมครับ
นะแล้วก็ประนีประนอมยืดหยุ่น
อืม
นะอาจจะคุยกันได้หลายๆส่วน
ครับ
นะครับแล้วก็มีความสัมพันธ์กับกองทัพ
อืม
กับผู้นำกองทัพอะไรต่างๆอาจจะดูแล้วเดินไปได้
ครับ
อะไรต่างๆเนี่ยมันจะเดินไปได้มากกว่าแต่ ผมว่าคนในเพื่อไทยไม่ได้คิดอย่างนั้นนะเพราะว่าที่ผมต้องพูดกลับมาเพื่อไทยเพราะว่าเพื่อไทยต้องยกให้เท่านั้นซึ่งโอกาสที่เพื่อไทยยกให้ผมบอกไปแล้วไง
ก็คือเงื่อนไขเดียวเท่านั้น
เอาเงื่อนไขเดียว
เดียวเท่านั้นก็คือคุณทักษิณนั่นเอง
นะครับ เอาก็หลักๆมันคืออย่างนั้นนะเอาคือคุณช่วยทักษิณไม่ได้คุณทักษิณไม่ได้แล้วเพื่อไทยจะยอมยกพรรคของตัวเองอนาคตนะ
อ่า ครับ อัน ครับ
คือมันเป็นความตายเป็นความตายของพรรคเพื่อไทยนะ
พอเป็นความอะไรของพรรคเลยเป็นเรื่องที่คนไม่ค่อยมองเห็นก็คนมักจะพูดกันว่า
แน่นอน
เพื่อไทยยังไงก็อาจจะไปชวนลุงมาได้แต่ไม่ได้พูดถึงว่าเงื่อนไขเนี่ย
ครับ
เรื่องทักษิณคุณทักษิณเนี่ยนะเป็นเงื่อนไขสำคัญเลยก็คือต้องแลกยื่นหมูยื่นแมวกันนะไอ้ยื่นหมูยื่นแมวเนี่ยเป็นไปไม่ได้แล้ว
คือ
นะเพราะอีกฝ่ายนึงยื่นให้ไม่ได้
คนต่อจิ๊กซอว์มันเป็นอย่างนี้
ครับ
คือที่ผ่านมาเนี่ยถามว่าความสัมพันธ์ระหว่าง บิ๊กป้อมกับพรรคเพื่อไทยมีสูงไหมมันมีสูงจริง
ครับ
ตั้งแต่เรื่องแก้รัฐธรรมนูญบัตร2ใบแล้ว
ครับ
บัตร2ใบเนี่ย บิ๊กป้อม กับพรรคเพื่อไทย
ครับ
นะเขาก็คุยกัน แล้วก็เหมือนกับว่าถ้าเอาบัตร2ใบมาเนี่ยเหมือนจะสกัดก้าวไกลได้แต่มันพลาดไง
ครับ ครับ ครับ
ความสัมพันธ์ก็มีมาต่อกันแล้วถ้าเราเห็นในเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
บิ๊กป้อมอยู่ในโผตลอดนะก้าวไกลเจ้ามาแต่เพื่อไทยตีตกตลอด
ครับ เพื่อไทยก็ตีตกไป
ความสัมพันธ์เขามีกันอยู่
ครับ
มันยกให้กันได้ไหมคือเขาก็รู้จักกันมานานนะ
เพื่อไทยเปิดประตูให้บิ๊กป้อมตลอด
แต่ว่าบิ๊กป้อมไม่เคยช่วยอะไรได้
ครับ
ช่วยอะไรได้คดีต่างๆก็ผมดูนะในปปชเองก็ไม่ได้ช่วยแต่ล่าสุดก็ที่เขาจับจ้องแล้วก็มีการบอกว่าเคลียร์กันได้คือกรณีเรื่อง ที่เห็นว่าอาจจะคุยกันทำไมถึงโยงไปบิ๊กป้อมกับปปชเพราะว่าเพื่อนของบิ๊กป้อมอยู่เป็นประธานปปชอยู่แต่ว่าอันนี้เป็นการวิเคราะห์หรือเชื่อมโยงได้แล้วคดีล่าสุดของคุณทักษิณถูกยกไป2คดีนะหนึ่งคดีจำนำข้าวล็อต2ยกเลยนะคดี
ครับ อ๋อ ครับ
การบินไทย จัดซื้อเครื่องบิน
ครับ
ยกเลยนะ
แต่การยกอย่างนี้เนี่ยหมายความว่ามันเป็น step ในการพาคุณทักษิณกลับบ้านหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้ไงแต่ว่าใครล่ะใค
อืม
รมีบทบาทในปปชใครคุมปปชล่ะ
ใช่ไหมครับ
เขาพูดถึงความสำคัญของบิ๊กป้อมไหม
ครับ
อันนี้ก็จะมีส่วนหนึ่งที่ทุกคนมองว่าเฮ้ยนี่แหละเพื่อไทยอาจจะยกให้
อืม
มันก็เป็นไปได้ไหมแต่ว่าวันนี้มันไม่ใช่แค่นี้ไง
ครับ แต่พี่นอกมองว่าในสถานการณ์อย่างนี้ไม่มีทาง
เพราะว่า มันจบไปเลยมันเลยขั้นตอนมาแล้วไง
ครับมาเลยก็ตอน
แล้วขั้นตอนใหญ่ก็คือว่าถ้าคุณทักษิณกลับมา จะรอดคุกได้ไหม
อืม
มีใครจะช่วยได้ไหม
ครับ
มาถึงถ้าติดคุกยาวมันไม่ใช่ไม่ใช่ทำการนี้อ่ะ
ครับ แล้วก็บิ๊กป้อมก็นั่งเป็นนายกไปก็คุณทักษิณก็นอนอยู่ในคุกไป
ก็ที่ผ่านมาก็มันถึงแม้ว่า
ก็เป็นเงื่อนไขที่เกินคาด
จะคืนดีกันมีแบบนี้กันเกิดขึ้นแต่ว่าการเมืองมันยังมีอะไรที่ซับซ้อนนะ
เอาแน่เอานอนไม่ได้นะ
เนี่ยมันว่าแต่ว่าการที่เพื่อไทยจะยกให้กับบิ๊กป้อมเนี่ยผมยังมองว่าโอกาสเป็นไปได้ยากอ่ะ
ปิดประตู
แต่อย่างที่บอก
ปิดไว้ก่อนแง้มไว้นิดเดียว
ผมว่ามันยากนะแต่ว่าการเมืองไทยผมยังคือไม่เคยคือผมไม่เคยแบบเป็นวันทง 100% ว่าเฮ้ยมันปิดปึ๊กแล้วไม่เปิดนะ
ครับ ครับ
เพราะว่ามันมีโอกาสได้ตลอดนะ
อ่ะมันมี
ไอ้ที่ว่าชัวร์แล้วมันอาจจะไม่ชัวร์ก็ได้
บางคนเนี่ยก็ใหญ่ใจแบบร้อนรุ่มมากเลยลุงจะมาลุงจะมาไหมนะพี่นอกบอกว่าโอกาสน้อยน้อยมาก
ครับ ผมเรียงให้เห็นความสัมพันธ์แล้วไงที่ผ่านมาเห็นไหมว่าเฮ้ยมันคนไม่มองเป็น step ในการช่วยเหลือกันนะ
แต่ไม่ฟันธงนะแต่ไม่ฟันธงไม่ฟันธงว่าปิดตาย
ผมก็คิดว่าปิดตายสูงนะปิดตายสูงนะเพราะว่าเราคุยกับแกนนำอะไรต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นในเพื่อไทยเนี่ย
ปิดตายปิดตายสูง ครับ
ไม่ยกให้เพราะยกให้ตอนนี้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแถมต้องเสียพรรค
อืม อืม
เสียอะไรต่างๆนานา
เสียรังวัดไปเยอะเลย
เสียเยอะเลยพรรคตัวเอง เป็นอันดับสองไปยกให้พรรคลำดับที่สี่แล้วก็มาจากการยึดอำนาจมีส่วนอะไรต่างๆ
ครับ ยึดอำนาจด้วยพรรคระดับ4ด้วยช่วยไม่ได้ด้วยไม่น่าจะช่วยไม่ได้ด้วยไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องไปยื่นหมูยื่นแมวเลยนะ
ด้วย คือช่วย ใช่เลยใช่เลยฉะนั้นเนี่ยผมดูโอกาสของบิ๊กป้อม ยากมากนะทีนี้นะแต่ว่าถ้าจะเป็นคนอื่นหรือไม่เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน
จากครับ คนอื่นที่หมายความว่ามาจากพรรคบิ๊กป้อม
เอาก็อย่างเช่นเพื่อไทยจับไม่ได้มีพรรคอื่นอีกไหม
อ๋อเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
มีพรรคไหนอีกไหม เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
เดี๋ยวเราค่อยว่ากันฮะ
นะครับ
วันนี้เราก็ตอบคำถามหลายคนที่สงสัยแล้วว่าลุงจะกลับมาหรือเปล่า
เราจะสวนกระแสหน่อยนะเพราะผมมองว่า
นะฮะ ไม่น่าจะกลับแล้วล่ะครับโอกาสสูงมากที่จะไม่น่ามานะครับอันนี้ก็เราก็สรุปไว้อย่างนี้ก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยว
ไม่ได้นะ ครับ ครับ ครับ
การตั้งรัฐบาลนี่อาจจะมีโปรเซสต่อไปอีกสักพักหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราก็จะมาวิเคราะห์กันต่ออย่างนี้นะฮะวันนี้ก็คงจบแค่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
แน่นอนว่า ครับ ครับ นี่ครับ